เฮ้ยหน้าเมืองแล้วหน้าเมือง
หินสี่หินสี่ยิงกันอยู่หินสี่ยิงกันอยู่หินสี่ยิงกันอยู่ ตายตายตาย
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาต้นมาต้นมา
เอาตัวหลังโพสเนี่ยเอาตัวหลังโพสสามสอง
เอาไง
สองสามเอา
ไปพี่หน้าโพสเข้าเต็มเลยพี่ด
หน้าโพสเพียบเลยพี่ห้าหกตัวเลย
เฮ้ยล็อกให้หน่อยล็อกให้หน่อยล็อกล็อก ล็อกหน้าโพสหน่อย
มันอยู่ตรงตรงกันอะเพียบเลย
ำไปพี่อย่าปาดนะ
อุ้ยกี่ตัวนะบาสมันไม่ได้อยู่ข้างในบาส
ระวังระวังหลังโพสก็มีนะหลังโพสมีนะ
สองตัวสองตัวบาส
พี่ดำพี่ดำข้างนอกบานเลย
เฮ้ยหลังหลังโพสหลังโพสหลังโพส
กูผมรู้แต่บาส
หมดหมดหมด
สวยสวยสวยโพสเคลียร์แล้วหน้าโพสเคลียร์มาอีกบาส
ทางนู้นอ่ะ ทางที่เชือก หมดไหม
ปิงใจหนึ่ง
เอ้ยขึ้นขึ้นเล่นคนนึงดิขึ้นเล่น
ขึ้นเล่น
โพสคนนึงดิ
เต้นเต้นโพสกับเต้นสปริงไว้
ขึ้นเล่นโพสคนนึงดิ มาหมดเดี๋ยวมาหมด
เดี๋ยวเดี๋ยวเกิดให้เดี๋ยวเกิดยิงแบบให้
ต่อมาช่วยพี่
พี่เกิดเกิดพี่ติงพี่ติงเห็นนะฝั่งนู้นฝั่งพี่อะเกิด
มุมมือแต่หัวพี่โผล่ดิ
ใช่มุมมือเต็มหัวโผล่
พี่พี่เอา
พี่ดำมาพี่ดำตามหน้าผมหน้าต่อ
พี่พี่ยิงกดกดกดตัวหลังโพสให้ผมได้ป่ะ
หลังโพส
ไม่มาข้างโพสอะผมอยู่ข้างโพส
สร้างไม้นอนเข้าไปในไม้
เดี๋ยวดูให้พี่ ใหญ่อยู่
หน้าแล้ว ยิงเสร็จปุ๊บตั้งหันหลังนั่งเลย
ตายยังพี่ไอ้
ตาย
มันมัน
แถมมาส่ง มันมานอกรั้วเต็มเลยเร็ว
ไม่เคยเจอแต่พวก เอส วี ดี แล้วมันจะปีนเข้ามาแล้วพี่มันปีนเข้ามาแล้วตัวนั้นเห็นปะ แอล เอส
เข้ามาแล้วตัวนึงโดดเข้ามาแล้ว
เฮ้ยพี่ดำบ้านโรงเรียนดันมา บาส บาสบาสก็มาบาส
มาเยอะมากมาเยอะมาก
ลองมุมบนนะพี่มุมบนนี้มุมบน ใช่ใช่ถูก
ต้องเล่นข้างในนะต้องเล่นข้างในต้องเล่นข้างในต้องเล่นข้างในมามามา มา มาเร็ว
ติดติดติด
ทำเกอร์ทำเกอร์ทำเกอร์เยอะถ้ามีมันทางกันให้หมดทางหมด
เหี้ย
ตายหนึ่ง
เอฟดีตายเอฟดีตายตายอีกตายอีก
มีโล่ปะ
ดูดิพี่
ตายสาม
แล้วมันไม่สนพี่กูเลยไง
สวยพี่
มาไอสัตว์กูเนียนเลย โล่อยู่ไหนวะมีโล่ปะเฮ้ยเอาโล่โล่เข้ามาข้างในก่อนเอาโล่เข้าตั้งปืนแล้วก็ปิด เข้ามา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  ไป ไม่ตายไปเข้ามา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 ข้างในก่อนอุ้ยของเยอะ ไอเวทไอเวทไอเวท
เอเวทอยู่ไหนวะ เออผมหาไม่เจอ
เจอแล้วเจอแล้วเอาก็ปิดเอาก็ปิดก่อน หลายชั้น เดี๋ยวเราเครื่องมาตั้งก่อน หน้าพี่หน้าเรา
ตาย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 
หมดไอสัตว์หมดหมดหมด หมดจริง
โอ้ยเหี้ยกระเป๋าไม่มี
เอาไงวะเนี่ย
เซิร์ฟเซิร์ฟอะไรพี่
มันมี เอฟ ดีด้วยปะเห็น เอฟ ดีปะ
ได้แล้วผมเก็บมาแล้ว
ไปไหมปะไปไหม
เซิร์ฟเซิร์ฟอะไรพี่
เอาให้เอาให้เยอะที่สุดเท่าที่จะเยอะได้พี่
ไปเถอะพัดมาแล้วรู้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 เข้ามาเข้ามาพอพอพอ
ความหิวไม่เคยปราณีใคร
พี่เยอะแล้วพี่เยอะเยอะมากพี่เยอะจัดเลย มันก็ปิดหลายๆชั้นหลายๆชั้น
ไปเลยกูไม่อยู่แล้ว
ไปแล้วกูได้เอฟ
มันหมดเกลี้ยงเลยเหรอพี่ดาว
ตายบนบ้านเลย จริงสามตัวสองตัว
เจอแล้วพี่เจอเจอ
หน้าเองเลย
เจอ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 รออยู่รออยู่ ตายหนึ่งพี่
เป็นที่เข้าไปหนึ่ง
เดี๋ยวเราเข้าขวาเข้าขวา
มันวิ่งเข้าบ้านสปริงอ่ะ เดี๋ยวบ้านสปริงเลย หน้าบ้านสปริงระวัง
ตัวนี่หว่า
ข้างหลังบ้านมีข้างหลังบ้านมี
ข้างหลังบ้านมีข้างบ้านมีหน้าบ้านมี ไปต่อต่อไป
รอแป๊บนึงได้ปะ
หลังบ้านมีนะ
ต่อระวัง
เดี๋ยวตัวฮันนี่ปะ
ตัวฮันนี่ตัวฮันนี่ ล็อกหลังมันหน่อย
เฮ้ยหลังบ้านสปริงเข้า เต็นสปริงเข้าเต็นสปริงเข้า
ตายตายตาย
เต็นสปริงเข้าเต็นสปริงเข้าวิ่งไปบ้านสปริงเข้า
โอ้
เฮ้ยหลังบ้านหลังบ้าน
เกียร์หน้าเกียร์หลังไอ้เหี้ย
หลังบ้านหลังบ้าน ตายหมุนกูเลยควายหมุนมาดิ
ขอย่าหน่อยดิบัส
ปืนกูไม่มีตานะเว้ย รู้จักเปล่า
เยเดอ
ก่อนอุบลน่ะ
ได้ได้ยายังได้ยายัง
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
หมุนมาหมุนกลับไม่โกรธ
อ้าวตรงเต็นท์โพสเป็นไงพี่
สายพี่สาย
ยาหมดเกลี้ยงเลย
พี่ดำตายเหรอ
ตื่นอยู่ มันวิ่งชาร์จที่สามตัว ไหวสามทางเลยตั้งแต่หลักโค้ดกับ ลานโล่งแล้วก็หน้าไม้นอน ชาร์จเดียว
เอ็มซิกมาเอาไว้นี่เจ็บมาก
ในบ้าน
พวกพวกซิกนะ
ในบ้านแล้วต่อที่ไหน
ก็ไก่เอามันนี่ ไปยัง ไป
เหี้ย
ในบ้านเลยพี่หมดแล้วนะ
เอามานี่พี่
หมดทุกอย่างเลยไอ้สัตว์ เล่นในบ้านนี้ก่อนก็ได้พี่
เฮ้ยใครวะ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
กระสุนบ้าเอากระสุนบ้า
พวก อาร์ จี เอ็กซ์ กลับมาใหม่นะเต็นท์สปริงอ่ะสี่ตัวนะ
ได้สามเซตแล้ว
หลังบ้านหลังบ้านสปริงกำลังวิ่งเข้า ได้ อยู่ไกลอยู่อยู่ไกลอยู่หลังบ้านสปริงจะวิ่งเข้าถึงแล้วออกมายิงออกมายิงออกมายิงเลยออกมายิงเลยอยู่ตรงซากไม้หักอ่ะตรงซากไม้หักเลย อะไรสวย
มาพี่พี่ผมเก็บของดีให้
เฮ้ยรั้วขาวรั้วขาวมาแล้วมันจะพีนี่ตรงรั้วขาวตรงนั้นพี่
ถอยเร็ว
ยิงได้นะบัส เอามา พี่ยิงตกเลย หนึ่งสองสาม ลงแล้วอยู่หลังบังเกอร์เหล็ก ตายตายมาติดตายแล้ว
ตายตายตายไอ้เหี้ยของในตัวก็เยอะแล้วนะ ยังเก็บไม่หมดอีก อันนี้พี่ยิงได้เหรอพี่ตา
ใช่ไม่เก็บไปเลย
ไม่ได้ของแน่นตอนเนี้ย
โอ้ยคอกูอยู่นั่นแหละไอ้เหี้ย
พี่ดำมีของไหมน่ะ
มีมีมี
ผมดูของก่อนแล้วกัน
เอ้ยตัวทีเข้าเต็มเลยนะ
เต็มมันอยู่ไหนวะพี่ดำ
โอ้ตัวทีสี่ตัวถึงแล้วถึงแล้วถึงโลไม้แล้ว
โอ้ยชิบหายแล้วพี่
ไปไปไปพวกเองไปไปพี่ตัวเปล่า
พี่ดาดูดด้วยได้เปล่า
มันจะวิ่งชาร์จมันจะวิ่งชาร์จมันชาร์จแล้วชาร์จแล้วชาร์จแล้ว
บนบนเต็มบนเต็มเอาดิใช่ไหม
ชาร์จแล้วมันชาร์จแล้วแล้ว
โอ้ยเยอะ โดนหลังบ้านตี
เอาละมัน
ตัดเข้าเยอะนะ
มาเราแม่งไหนวะ
ตายแล้วพี่
ตายตายตาย
โอ้ยกูโดนเคาะเอ้ากูระเบิดเป็นไงล่ะ